มาแล้วสามหนอมาแล้ว <laughs> โอ้มันจะคานลงทะเลแล้วเพื่อนๆกับดักกับดักให้มันตกหลุมเร็วผู้คุมสควิดเกมเราว้าว
กับดักกับดัก
ว้าวนั่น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 มันเดินแล้ว
เฮ้ย
มันขยับแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่
อาจอมเทียน
หาด หาดจอมเทียนพัทยาวันนี้เราได้เอาตุ๊กตาสควิดเกมมาเล่นด้วยเพื่อนๆมาด้วย
ดู อยู่นั่น
พี่ปื้มตั้งชื่อว่าอะไรนะ
สามหน่อ
สามหนอมาแล้วสามหนอมาแล้ว <laughs> โอ้มันจะคานลงทะเลแล้วเพื่อนๆมันคานแล้วมันก็ติด ติดทรายแล้วพี่ปื้มมันไปได้ไหม เราจะปล่อยให้มันคานลงทะเลใช่ไหม อ่าลองดูครับเพื่อนๆนู่นไง มันจะคานลงทะเลกันไหม โหมันคานบนทรายได้สบายเลยเพื่อนๆมันก็ไปได้นะพี่ปื้มเนาะพี่ปื้มลองสร้างกำแพงไว้สิมันจะข้ามได้ไหม
ทำได้เหรอ
สร้างกำแพงไม่ให้มันข้ามไม่ให้มันลงทะเล บังมันไว้ บังมันไว้อย่าให้มันลงทะเล เร็วเร็วเร็วมันจะไปถึงแล้ว ตัวไหนจะถึงก่อน โอ้ตัวนั้นมันนำไปแล้ว โอ้ตัวนี้มันแวะ ที่มันจอดมันแวะทำอะไรพี่ปื้ม มันเฮ้ยมัน
เฮ้ย
<laughs> มันหลบ <laughs> มันแวะยิงปืนเนี่ย เนี่ยนะมันเบียดกันแล้วมันเบียดกันแล้ว ตอนนี้ผู้นำเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม พี่ปื้มสามเหลี่ยมมันนำเออเออมันเบียดกันแล้ว
โอ้ยิง
พี่ปื้มโดนสควิดเกมยิงโดนผู้คุมยิง
โอ้ย
เฮ้ยมาเลยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยมันทำอะไรกัน
จะเอาใส่ใส่ตูดไอ้สามน้องจะลงทะเลเลย
ขุดหลุม ขุดหลุมให้มันตก
กับดักกับดัก
กับดักกับดักให้มันตกหลุมเร็วเร็วไอ้สามหนอจะลงแล้วไอ้สามหนอจะตกหลุมแล้ว <laughs> อ้าวปืนมันติดทรายแล้วปืนมันติดทรายแล้วมันไปไม่ได้แล้ว
ฮ่า
เอ อไอ้ตัวนี้มันหลบได้มันรู้ทัน
ไอ้เดี๋ยวมันหลบได้
สี่เหลี่ยมมันฉลาด สี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมฉลาด วงกลมตกหลุมพรางเราไปแล้ว โอ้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  ทันไหมทันไหม กับดักวงกลมเหรอ
ดักมันคน
เฮ้ยมันปีนกันแล้วพี่ปื้ม
เฮ้ย เฮ้ยมาทำแตก
โอ้ยผู้คุมบอกสบายมากทำแตกเลย โอ้ดูดูกับดักพี่ปื้มแตกไปแล้ว
ดินเหนียว
เอายิงกันยิงกันยิงกัน
เหนียว อ่าดินเหนียวดินเหนียวน้ำเหนียวน้ำเหนียว
ทับขาไว้ทับขาไว้อย่าให้ขา
เหนียว
อย่าให้ขาขยับ
เหนียวน้ำเหนียวน้ำเหนียว
โอ้แค่นี้บอกผู้คุมบอกสบายมาก สบายมากสบายมากวันนี้น้ำทะเลขุ่นหน่อยเนาะ โอ้
เราไปเล่นน้ำกัน
อ่าลงไปเล่นน้ำ ผู้คุมจะลงแล้วนะพี่ปื้ม ผู้คุมสควิดเกมเราว้าว ว้าว โอ้จมน้ำไปแล้ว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  เฮ้ยมันขยับเลยอ่ะ
ขยับเลยเหรอ
มันกระดึบเลยอ่ะไปแล้วไปแล้ว เอ้า มันยังรอดอยู่ไหมเนี่ยมันโดนน้ำไปแล้ว
รอด
น้ำมันเข้าไปแล้วอ่ะเดินดิเดินได้เปล่า
เดินไม่ได้เลย
มันเดินไม่ได้แล้ว
เห็นไหมบอกแล้วว่าเล่นตรงนั้น
ใครบอกเดินได้อยู่ เห็นไหม
เฮ้ย
มันเดินได้อยู่ เห็นป่ะมันเดินได้
จำน้ำได้เหรอ
ไม่น้ำมันเข้าตรงขามันเฉยๆ โน่นให้มันคานขึ้นฝั่งไปเลยเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะที่ขา อะไรอ่ะ ปะการังหรือเปล่า เฮ้ยมันขยับได้ด้วยอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย ไปไหนแล้วนี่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  เพื่อนเพื่อนดูนั่นมันอยู่ข้างใน
หอยตัวใหญ่
ปูเสฉวนตัวใหญ่ นี่ว่านี่
เฮ้ยจะแล้ว
เฮ้ยใช่ด้วยข้างในมีมีมี
ใช่ด้วย ขึ้นขึ้นขยับแล้วเหรอ
มันขยับแล้วน่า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 มันเดินแล้ว
เฮ้ย
มันขยับแล้วไอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
โน่นกระดึบไปแล้วว้าว
ทางอยู่ในทาง
ก็ ก้อนหินขยับได้ ก้อนหินขยับได้หรืออะไรเนี่ยมันอายุแก่มากเลยนะเพื่อนๆดูดิมันมีหอยตัวเล็กๆมาเกาะด้วยอ่ะ ใช่ป่ะพี่ปื้มเนาะมาดูใกล้ๆดิ พี่ปื้มกลัวเหรอ
กลัว
ไม่กลัวแล้วมันแก่แล้วเนี่ย ดูเพื่อนนี่ไงขามันนี่ไง ขามันอยู่ข้างใน ปกติเราจะเจอแต่ตัวเล็กๆเนาะพี่ปื้มเนาะ
โอ้คำใช่ใช่ทั้งที่ทั้ง
อ้าวเดี๋ยวเราก็ปล่อยนะไปดูดีกว่าตรงนู้นน่ะพ่อเห็นนู่นนู่นนู่นบ้างนู่นบ้าง
เดี๋ยวเราไปหากัน
นู่นบ้างนี่บ้าง
เราไปหาอีกกัน
นี่บ้างนี่บ้างนี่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  นี่นี่ไหนไหนนี่นี่นี่ใช่ป่ะเนี่ย
ใช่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 
ใช่เปล่า
ใช่
จับสิ
ลองคว้าลองจับ
อู้โอ้ย ไปไหนแล้ว ว้าว ไม่ใช่ไม่ใช่
ก้อนหินเหรอ
ก้อนหิน ไม่ใช่นะเพื่อนๆไปดูกันต่อดีกว่าเผื่อเจออีก
เราไปหากันต่อดิ เราไปหากันต่อใช่เราไปดูกันต่อ
เราไปหาดูสิ มีอีกหรือเปล่า สายดูนะ ไหนทรายดูด อุ้ยพี่ปื้ม จะช่วยยังไงอะมาพ่อจะจับมือ จับมือ อ้า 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 โอ
พี่มือ้ฝั่งเอง พี่ตรงนี้
อ่าไปฝึกว่ายน้ำเร็วเข้าฝั่งเร็วไปเอาชีวิตรอดว่ายน้ำเข้าฝั่งไป โอ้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 
จมน้ำจมน้ำ
ทำไมอยู่ที่เดิมเลยอ่ะ <laughs> อยู่ที่เดิมเลยอ่ะว้าว หายไปเลยเมื่อกี้ พี่ปื้มจมหายไปเลยอ่ะ พี่ปื้มเขาอยากโดนฝังนะเพื่อนๆอืมเราจัดการพี่ปื้มกันเพื่อนๆฮ่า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  ฮ่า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  ฝังพี่ปื้มทั้งเป็นเลย อ๋อ ขึ้นมาทำไม ฝังพี่ปื้มทั้งเป็นเลย
ทำเป็นเลยเหรอ
เอา อ๋อฮ่าฮ่าฮ่า ว้าฮ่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 า
ไม่ใช่ที่มาหรอก
ว้า
มาตรงนี้
จมไปแล้วเพื่อนๆ เอาเอาลุกได้ โย่ สายเตรียมตัวเลยไปเร็ว
ตั้ง
ไปลงน้ำเลยวิ่งลงน้ำเดี๋ยวนี้
โอ้โห โอ้ โอ้
มนุษย์ทรายมนุษย์ทราย วิ่งลงน้ำเลยมนุษย์ทราย ฮะ
ไอ้ผู้หญิงวะ
ไหน ไม่ใช่เฮ้ยเอา
ถุง
อะไรแล้ว พี่ปื้มเก็บไปทิ้งหน่อยเร็วขยะเดี๋ยวเต่ากิน เอาไปไว้ให้แม่
แม่ครับพยาเก็บให้หนูหน่อย
เพื่อนๆมาเที่ยวทะเลอย่าทิ้งขยะลงทะเลนะครับเพื่อนๆใช่ป่ะพี่ปื้ม
ใช่
เดี๋ยวเต่าเป็นยังไงครับ
กินตาย
เดี๋ยวเต่ากินขยะตายเลยนะเพื่อนๆ
ใช่ไม่ไม่มีสัตว์ให้ดูเลย
เออไม่มีสัตว์ให้เราดูนะเก็บขยะด้วยรักษาความสะอาดด้วยพี่ปื้มจะแข่งวิ่งกับพ่อใช่ไหม
ใช่
ไป พร้อมหรือยัง
พอแล้ว
เอาแล้วไป
ไปถึงก่อน
ใครถึงก่อน
พี่ปุ๊
พี่ปื้มเหรอ
ใช่
โอ้โหลงถึงคอเลยเหรอรอบนี้
ยังพอ
น้ำเริ่มลึกน้ำเริ่มลึกน้ำน้ำขึ้น ขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นแรง ว้าว มาแล้วนู่นมาแล้วมาแล้ว รับดีๆนู่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วของจริงของจริงว้าว กระเด็นเลยกระเด็นเลย
อาบน้ำได้
พี่ปื้มกระเด็นเลยครับเพื่อน
เฮ้ยมาแล้วแล้วแล้วนู่นนู่น
ๆมาอีกแล้วเหรอ นู่นมาอีกแล้วรับดีๆรับดีๆว้าว โอเควันนี้ก็ผู้คุมสควิดเกมเราได้ตายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้ขอตัวพี่ปื้มเล่นน้ำต่ออีกหน่อยเนาะพี่ปื้มเนาะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายสวัสดีครับ